สวัสดีครับ ช่างดอยโซลาร์เซลล์ครับ วันนี้เรามาติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ออนกริด บ้านพี่หน่อมอำเภอบ้านโฮ้งจังหวัดลำพูนนะครับ วันนี้เป็นหลังคาสังกะสีนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ บนหลังคาสังกะสีครับ เราต้องทำการนำเหล็กนะครับ ขึ้นมาวางแล้วก็ยิงทาบไปกับบนหลังคาสังกะสีนะครับ วันนี้เราติดตั้งทั้งหมด เก้า แผงนะครับ เหล็กที่ยิงลงไปครับ ก็จะมีเหล็กรองข้างล่างอีกชั้นหนึ่งนะครับ เพราะว่าบนหลังคาสังกะสีนะครับ ถ้าเรายิง L-feed ลงไปเลยนะครับ จะไม่แน่นหนาครับ เราต้องนำเหล็กขึ้นมาวางครับ วันนี้เราติดตั้ง เก้า แผงนะครับ เราต้องยึดเหล็กยาวนะครับ ทั้งหมดประมาณ สิบสอง เมตรนะครับ ขั้นตอนนี้ครับ แล้วก็ยิงน็อตลงไปบนสังกะสีนะครับ เพื่อทะลุลงไปให้โดนเหล็กข้างล่างนะครับ แต่ก่อนที่เรา จะยึดน็อตลงไปครับ เราต้องใส่ตัวยางรองครับ บนหัวน็อต เสร็จแล้วก็ต้องใส่ พี ยู นะครับ ลงไปข้างล่างตรงสังกะสีครับ นี่ ข้างล่างตัวน็อตครับ ก็จะมียางรองอีกชั้นหนึ่งนะครับ นี่ครับ ไม่มีน้ำรั่วน้ำซึมแน่นอนครับผม นี่ครับ แล้วก็จะใส่ พี ยู ลงไปครับ นี่ครับ ใส่ให้เยอะเลยนะครับ ตรงรูครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ กันน้ำรั่วน้ำซึมนะครับ พี ยู ครับ เสร็จแล้วก็น็อต ลงไปยึดกับ บนหลังคาเลยนะครับ นี่ครับ ยิงน็อตทะลุลงไปข้างล่างเลยนะครับ นี่ครับ ยึดให้แน่นหนาครับผม นี่ครับ ขั้นตอนนี้ครับ เราก็จะทำแบบนี้นะครับ เป็นช่วงนะครับผม ให้ถี่ที่สุดนะครับ เพื่อที่จะได้ยึดเหล็กบนหลังคาให้แน่นหนานะครับ ก่อนจะยึดตัว L-feed ลงไปครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยเป็นหนึ่งตัวนะครับ นี่เราก็จะยิงยิงยาวไปนู่นเลยนะครับ เราก็จะทำแบบนี้ขั้นตอนเหมือนเดิมนะครับ ยิงน็อตนะครับ ให้ทะลุ บนหลังคาสังกะสี ให้ทะลุลงไปข้างล่างนะครับ ถึงเหล็กอีกชั้นหนึ่งนะครับ เราก็จะมีเหล็กกล่องนะครับ สองนิ้วนะครับ อยู่ข้างล่างรองรับกับเหล็กกล่องนิ้วคูณสอง ข้างบนนี่อีกทีนะครับ นี่ครับ เรายิงให้ทะลุลงไปเลยครับ เสร็จแล้วเราก็คลายน็อตออกมาครับ เพื่อที่จะใส่ยางรองกับ พี ยู ครับ กันน้ำรั่วน้ำซึมครับ วันนี้เราติดตั้งชุดโซลาร์เซลล์นะครับ ออนกริดครับ ชุดนี้ประหยัดค่าไฟสูงสุดได้เดือนละ สองพัน บาทนะครับ
เบาไหมเบาไหม
บนหลังคาสังกะสีครับ เราต้องทำให้ แน่นหนาครับ อาจจะช้าหน่อยครับ แต่ว่า ไม่มีน้ำรั่วแน่นอนครับ แข็งแรงครับ มาลูกค้าเปลี่ยนสังกะสีให้ใหม่เลยนะครับ เพื่อที่จะติดตั้งโซลาร์เซลล์โดยเฉพาะเลยนะครับ แล้วก็จะทำให้มันมาตรฐานที่สุดนะครับ บนหลังคาสังกะสี งานนี้ก็เป็นงานแรกนะครับ แต่ว่าเราก็คิดมาแล้วครับว่า ทำแบบนี้ก็จะแน่นหนานะครับ เพื่อไม่ให้น้ำรั่วนะครับ เราต้อง ใส่ยางรองที่หัวน็อตแล้วก็ ใต้เหล็ก แล้วก็ใส่ พี ยู อีกชั้นหนึ่งครับ เสร็จแล้วก็ยิงน็อตทะลุลงไปให้ถึงเหล็กข้างล่างครับ ยึดให้แน่นหนาเลยนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วครับ แน่นหนาครับผม เรียบร้อยครับ นี่ครับ เสร็จแล้วครับ แล้วก็จะนำ L-feed นะครับ ขึ้นมายึดบนเหล็กที่เรายึดไว้นะครับ ขั้นตอนนี้ก็ยึด L-feed ให้แน่นหนาเลยนะครับ นี่ครับ รับรองครับ แน่นหนาแน่นอนครับ แล้วก็จะยึด L-feed ตามระยะเลยนะครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ขั้นตอนนี้ครับ เรายึด L-feed นะครับ ยาวไปสุดนู่นเลยนะครับ ขั้นตอนนี้ก็ยึด L-feed ไปพร้อมกับขึ้นรางเลยนะครับ ติดตั้งรางเดียวนะครับ ขั้นตอนนี้ครับ เราทำการยึดเหล็กนะครับ นี่ครับ ทาบกับ เหล็กข้างล่างเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ติดตั้งราง เรียว บนหลังคาเรียบร้อยแล้วครับผม ขั้นตอนต่อไปครับ เราก็จะทำการ เดินท่อร้อยสายนะครับ ที่นี่ครับเป็นหลังคาสังกะสีนะครับ เราจะใช้ L-feed ยึด โดยตรงไม่ได้นะครับ ต้องทำการ ทาบเหล็กนะครับ ใต้จันทันข้างล่างนะครับ นะครับ ตอนนี้มีเหล็กข้างล่างนะครับ ที่เรายิงยิงเหล็กตัวนี้ลงไปนะครับ นี่ครับ มีเหล็กรองไว้ข้างล่างนะครับ ยึดเหล็กข้างล่างแล้วก็ข้างบนนะครับ เพื่อ เชื่อมต่อกันครับ ถึงจะเอา L-feed มายึดกับตัวเหล็กข้างบนได้นะครับ ถึงจะแน่นหนานะครับ บนหลังคาสังกะสีครับ เราก็จะทำแบบนี้ครับ เพื่อความแน่นหนาครับ ปลอดภัยครับ นี่ครับ ยึดเหล็กลงไปข้างล่างครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็ใส่ พี ยู ครับ ไม่มีน้ำรั่วน้ำซึมแน่นอนครับ ขั้นตอนต่อไปครับ เราก็จะทำการเดินท่อนะครับ เพื่อ ร้อยสายนะครับ ลงไปที่ชุดควบคุมครับ อินเวอร์เตอร์ และชุด combiner ครับ ขั้นตอนนี้ครับ เราทำการเดินท่อนะครับ นี่ครับ บนหลังคาครับ เราเดินท่อ ไอ เอ็ม ซี นะครับ ก็เฟกเหล็กกันน้ำครับ นี่ครับ เข้ามาในตัวบ้านครับ ก็ยังเป็นท่อเฟกเหล็กกันน้ำนะครับ แต่ข้างล่างก็จะเป็นท่อไอครับ ขั้นตอนนี้ครับ เรากำลังทำการร้อยสายนะครับ นี่ครับสาย พี วี ครับ เราใช้สายเบอร์สี่นะครับ square mil ครับ สายกาวเบอร์สิบนะครับ วันนี้หนึ่ง string ครับ ทั้งหมดวันนี้ติดตั้ง เก้าแผงนะครับ
พี่ขยับท่อนะพี่
ขั้นตอนนี้ครับ เราทำการเดินท่อร้อยสายนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม นี่ครับ ท่อ ไอ เอ็ม ซี ครับ ต่อด้วยจากเหล็กกันน้ำครับ ลงไปข้างล่างนะครับ ใต้แผงโซลาร์เซลล์ครับ ก็เดินท่อเหล็กนะครับ เพื่อความปลอดภัยครับ ไม่มี สายเปลือยนะครับ ครับ เดินลงมาข้างล่างครับ ก็เดินท่อ อี เอ็ม ที นะครับ นี่ครับ ลงไปเข้าที่ตู้ควบคุมครับ ขั้นตอนนี้ครับ เรากำลังทำการขึ้นแผงโซลาร์เซลล์นะครับ นี่ครับ วันนี้เราขึ้นแผงทั้งหมดนะครับ ติดตั้งทั้งหมดเก้าแผงครับ แผงห้าร้อยห้าสิบวัตต์ยี่ห้อ PSI นะครับ มาแล้วครับ แผงที่หนึ่งครับ นะครับ แผงที่สองขึ้นมาแล้วนะครับ ขั้นตอนนี้ครับ ใต้แผงโซลาร์เซลล์ครับ เราทำการเชื่อมต่อนะครับ อนุกรมกันทั้งหมดวันนี้เก้าแผงครับ ใต้แผงโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วก็รัด cable tie ครับ ตรงที่หัว เอ็ม ซี โฟร์ ครับ ที่เชื่อมต่อกัน ไม่ให้แตะกับบนหลังคานะครับ ไปยืดอายุการใช้งานครับ ไม่ให้สายโดนหลังคาเลยนะครับ ตรงนี้ครับ ตัวยึดระหว่างแผงนะครับ เป็นตัว mid clamp ครับ เอาไว้ล็อกระหว่างแผงนะครับ mounting ยี่ห้อ PSI นะครับ ก็จะมีหมุดเล็กๆนะครับ เอาไว้อยากลงที่โครงแผงนะครับ เพื่อเชื่อมต่อถึงกันนะครับ ครับ ทั้งหมดเก้าแผงก็จะสื่อถึงกันหมดนะครับ นี่ครับ เพราะว่าเวลาเรา ใส่ชุดสายกาวนะครับ ก็จะเชื่อมต่อถึงกันหมดครับ ขึ้นมานะครับ ตอนนี้ครับ แผงที่สามครับ นี่ครับ ตอนนี้เราขึ้นมาแล้วนะครับ สามแผงครับ แผงที่สี่ครับ กำลังขึ้นมาครับ แผงที่หกขึ้นมาแล้วครับ ตอนนี้ครับ วันนี้อากาศเย็นมากเลยครับ มีลมนิดหน่อยครับ ก็ยังขึ้นได้ครับ ครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ เจ็ด แปดแผงครับ ตอนนี้ครับ แผงที่เก้าครับ ขึ้นมาครับ ครับตัวยึดระหว่างแผงครับมีดแคมครับ สื่อถึงกันหมดนะครับหมดครับ ครับตอนนี้ครับเราขึ้นแผงโซลาร์เซลล์ครบแล้วนะครับทั้งหมดเก้าแผงครับ ขั้นตอนต่อไปครับเราก็จะทำการ ยึดสายกาวนะครับกับตัวล็อกกาวครับผมนี่ครับตัวล็อกกาวครับยี่ห้อ PSI ครับ เนี่ยเราจะใช้สายกาวเบอร์สิบนะครับ เพื่อเชื่อมต่อสายกาวนะครับ เวลามีฟ้าผ่าใกล้ๆหรือมีไฟลุกอุปกรณ์ครับก็จะโยนลงดินไปเลยนะครับ เพื่อความปลอดภัยครับผม ตอนนี้เราเสร็จแล้วนะครับขึ้นแผงโซลาร์เซลล์ครับขั้นตอนต่อไปเราก็จะลงไปทำการเดินท่อร้อยสายนะครับติดตั้งตู้ควบคุมตู้ combiner แล้วก็ชุดอินเวอร์เตอร์นะครับในห้องควบคุมครับ ขอสักครู่ นี่ครับขั้นตอนยึดสายกาวนะครับเราปอกสายเบอร์สิบนะครับให้เห็นทองแดงครับแล้วก็ ยึดเข้าไปให้แน่นนะครับ ครับทางข้างบนข้างล่างนะครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับผม เราติดตั้งเดินท่อร้อยสายนะครับ ใต้ แผงโซลาร์เซลล์แล้วก็เดินท่อนะครับท่อเหล็กนะครับ ขั้นตอนนี้ครับเรากำลังทำการเดินท่อร้อยสายนะครับติดตั้งรางไวเวครับในชุดควบคุมครับตู้ combiner และอินเวอร์เตอร์นะครับ นี่ครับเดินท่อลงมาครับท่อ อี เอ็ม ที ครับเป็นท่อเหล็กนะครับ เข้าตู้ควบคุมครับ เดินสาย พี วี ครับเข้าชุดอุปกรณ์ เรียบร้อยครับ ชุดนี้เป็นสายจากโซลาร์เซลล์นะครับแผงโซลาร์เซลล์ลงมาครับ ตัวนี้ครับ ซี ที กันย้อนครับกันไฟย้อนไปที่การไฟฟ้านะครับเวลาโซลาร์เซลล์นะครับผลิตได้เยอะกว่าที่ใช้นะครับก็จะไม่ย้อนกลับไปที่การไฟฟ้านะครับ ซี ที กันย้อนครับมาตรฐานครับ ไม่มีไฟย้อนกลับไปที่การไฟฟ้าแน่นอนครับ
นั่นไง
เสร็จเรียบร้อยครับผม ขั้นตอนนี้ครับเราทำการติดตั้งนะครับชุด สามจุดสาม กิโลวัตต์นะครับ ระบบ on grid ครับช่วยประหยัดค่าไฟสูงสุดเดือนละ สองพัน บาทนะครับชุดนี้ ติดตั้งแผง ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ยี่ห้อ PSI นะครับทั้งหมด เก้า แผงครับ อินเวอร์เตอร์ครับ PSI ครับผม ตอนนี้เราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับทดสอบระบบแล้วนะครับ ชุดนี้เป็นชุด combiner ครับ ตัวควบคุมครับจาก สายโซล่าจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับเข้าฟิวส์นะครับออกจากฟิวส์เข้าเบรกเกอร์ ดี ซี ครับตัวนี้เป็น surge กันฟ้า ดี ซี นะครับตัวนี้เป็นเบรกเกอร์ อาร์ ซี วี โอ ครับ การไฟดูดไฟรั่วไฟเกินนะครับถ้ามีไฟดูดไฟรั่วไฟเกินไฟช็อตนะครับตัวนี้ก็จะเด้งนะครับ ตัวนี้เป็น surge กันฟ้า เอ ซี ครับของกันฟ้าผ่านะครับเวลาฟ้าผ่าไกลๆครับ ก็จะรั่วลงดินไปเลยนะครับ ชุดนี้เราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตรวจสอบระบบแล้วนะครับใช้งานได้ปกตินะครับ ตอนนี้ฝนตกนะครับ แต่ว่าโซลาร์เซลล์ก็ยังผลิตได้นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ ฝนตกนะครับไม่มีแดดเลยนะครับ ผลิตได้เยอะนะครับ ตอนนี้ครับ ฝนตกหนักมากเลยนะครับที่ลำพูนบ้านโฮ่ง แต่เราติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์เสร็จพอดีนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดู ที่อินเวอร์เตอร์ครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ยังผลิตได้นะครับหกสิบเจ็ดวัตต์นะครับ ฝนตกหนักนะครับ ก็ยังถือว่าใช้งานได้ครับใช้งานได้ดีครับฝนตกก็ยังผลิตไฟได้นะครับ เราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่หน่อมครับ ขอบคุณที่เลือกใช้บริการทีมงานช่างดอยโซลาร์เซลล์นะครับบริษัท ไอทีลิงค์ อินเตอร์ซิสเท็มครับ เช็คหน้างานไม่มีค่าใช้จ่ายครับยินดีให้บริการครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ขอบคุณมากครับผมที่นี่บ้านโฮ่งลำพูนครับผมขอบคุณครับ